เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับที่ร่างกายเราขณะหลับเนี่ยต้องพักผ่อนได้อย่างเต็ม100%อย่าลืมนะครับว่าการนอนหลับเนี่ยคือการพักผ่อนที่ดีอันดับต้นๆเลยนะครับของร่างกาย ถ้าเกิดเราไม่ทำนะครับเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยจะสามารถ take ออกซิเจนนะครับได้ตลอดทั้งคืนหรือว่ามีอาการหยุดหายใจหรือเปล่าสวัสดีครับผมกันนะครับกันกันตวิวงศ์
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพี่น้องปองปายเนาะค่ะ ใครสะดวกก็แวะมาทักทายนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะคุณหมูบินพี่สาววลินสวัสดีเด้อค่ะสวัสดีจ้า ไม่ได้ขึ้น2 วันแล้ว ขออนุญาตทักทาย เอาความคิดหอดคิดถึงมาทักมาทาย ขออนุญาตทักทายพี่น้องเด้อค่ะขึ้นหอดขึ้นฮอด น้องอาย สาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสง คิดฮอดอยู่เด้อ ถึงโดนแล้วบ่พอนา คุณนามสกุลครับขอโทษนะครับทักทายกันจ้ะ ยโสธรน้องหนึ่งเอ็ดคนงาม ทุกนามจำได้เสมอ ถึงงานภาคใจโอเจอแต่หูอยู่เด้อ คิดฮอดทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้องพงไปพี่น้องที่รักทุกผู้ทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนดื่มน้ำบ่อยๆจิบน้ำบ่อยๆนะคะ หากทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ขึ้นมาทักทายยายห่างพี่น้องสักกระเดี๋ยวเด้อขออนุญาตบาดคำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
ตัวช่วยเรื่องจุดด่างดำและรอยสิวที่เก่งที่สุดยกให้ตัวนี้เลยเพราะมีเมลาซิลโมเลกุลเอกสิทธิ์ที่วิจัยมากว่า 18 ปี ช่วยจัดการเม็ดสีต้นตอของจุดด่างดำอย่างตรงจุดเนื้อเขาบางเบามากๆเราใช้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเลยเป็นตัวช่วยกู้ผิวหลังเที่ยวได้ดีมากๆ
4 มื้อเนี่ยบ่ได้อยู่บ้านตักมื้อเด้อค่ะ มีแต่แนว ต้องเฮ็ดต้องไปต้องสร้าง เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณผู้มีพระคุณอย่างสูงสวัสดีทักทายพี่น้องของสาวรินด้านบนนะคะน้องบิ๊กก็มา โอเค I love you นะคะ thank you very much นะคะ Hello say hi my friend เอาเพลงมาตอนพี่ตอนน้อง ตอนนั้นนักร้องเกาะเอา ทำไมมันหมุนไม่ได้ สวัสดีครับน้องวิทย์น้องวิทย์คนเก่ง ตามนั้นนะคะน้องวิทย์ เสียงกับโบดีพี่น้อง โอ้อยู่ตรงนั้น ไหม มีใคร ผู้ชายเพื่อนๆยืนข้างถนนเหมือนคนเก้อเก้อ ถูกสั่งเลิกคนดีมาตั้งนานเนินหวั่นใจเหลือเกินยามเธอมองมา จะสร้างตัวมาเพื่อยืนข้างเธอ ขอ จองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ วันที่อยู่ไกล ยังหาไม่ เจอ ไหนไหนชาตินี้เกิดมาทั้งทีที่ได้รักเธอ จะก้าวสู่ฝันถึงวันเสมอ วันที่ใจเธอมอบใจให้ไว้ อย่าเพิ่งรักใครก่อนได้ไหม ใจยังหาไม่เจอ ที่อยากจะนัดกินข้าวสักครั้ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นขวัญกำลังใจให้กันและกันเนาะ ต้องรีบเสิร์ฟน้ำนะอากาศร้อนมากนะจิบน้ำบ่อยๆจิบน้ำบ่อยๆนะคะทุกคน จะ คนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้ดื้อเห็นมาไม่ได้ วันที่ไกล ยังหาไม่เจอ ในชาตินี้เกิดมาทั้งทีได้รักเธอ ฝันถึงวันเสมอ วันที่ใจดื้อมอบใจให้ว่า จะพึงรักใคร ได้ไหม คนใจยังหาไม่เจอ เวลาน้องบอกหัวใจเธอ ให้ได้เจอ คำกา ไม่โลไม่ดังตั้งไม่มีทั้งปีทั้งชาติ ว่าน้อง จะไม่คงกัน แค่ อยากนัดกินข้าวสักครั้ง ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากขออนุญาตยืนยันตัวตนสักแป๊บเดียวนะคะพี่วายังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร
รังแคซ้ำซากใช้เคลียร์สกอปซูติคอลโปร
พี่วาถึงใส่ ประแจให้ใครไม่ได้
ผสานซิลิเนียมซัลไฟด์รังแคดูลดลง 100%ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
นะ พยายามใส่แล้วก็ โดนปฏิเสธ นะ ทักทายพี่น้องจาก หก มาเมื่อไรขอบคุณคุณย่าอบด้วย สีสัน สักวันจะต้องลงให้ กลับก่อนจะสาย ห่วงเจ้าจะตายทั้งเป็นกราบขอบพระคุณนะคะ ทุ่งนาแห่งนี้ เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ต้นสะเดา ที่เคยหยอกเย้าเจ้าเล่นเห็น หน้าไล่ผู้ชายใจซื่อสวัสดีคุณย่าอบชีสนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ของน้องชบา ถ้าเจ้ากลับมาเสียชื่อ พี่ห่วงงำคำจะช้ำด้วยความดึงดื้อ ส่วนพี่นะลือยังต้องห่วงน้องชบา ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะผู้ป่วยสาวไปทักทายไทยไม่ทั่วถึงขอโทษขออภัยนะคะขอบพระคุณคุณย่าอบพี่สมบูรณ์ นี้ เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา ที่เคยหยอกเย้าเจ้าเล่น เคยกอดเคยหอมดมดมทั้งเช้าและเย็น คุณจิรศักดิ์สวัสดีค่ะเพื่อเมน นาไล ผู้ชายใจซื่อ ขอบคุณหลายๆกับพี่น้องน้อมรับนะคะทุกคนทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากมายนะคะ ของน้องชบา พระเจ้ากลับมาเสียชื่อ พี่ห่วงงำคำจะช้ำด้วยความดึงดื้อเอ้าคุณยายโฉมเหรอคะ นาไล่ผู้ชายใจซื่อ คุณจิรศักดิ์หนามทองสวัสดียินดีต้อนรับเด้อค่ะ ขอบคุณมากนะคะขออุ้ยพี่นงนาถสวัสดีค่ะพี่ วุ่นวายขายกะปิค่ะแต่ว่า
คุณกำลังมองหาคลินิกตรวจสุขภาพที่จริงใจและใกล้คุณอยู่หรือเปล่า
ด้วยความรัก เป่าแอพาเพลิน
เฮลท์แล็บคลินิกสาขาอ่อนนุช 67/3
สองสบายดีเอื่อยสบายดีโดย
ติดถนนใหญ่จอดรถง่ายเดิน
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่มาเยี่ยมมายามสาวลินเนาะ ไปบ่หอดจอดบ่ถึงขอโทษขออภัยเด้อ ช่วงนี้ยอมรับอยู่ว่ามันยากเติบเนาะ น้องบ่าวแอก็มาแล้วพี่นงนาถพี่ไก่ก็มาแล้วนะคะ เอาเพลงมาตอนที่ตอนน้องเนาะ เป็น บ่าวแอก็สวัสดี ย่านะคะ อากาศร้อนนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ อันนี้เป็นอีกบ้านหนึ่งใช่ไหมบ่าวแอ ค่ะพี่ไก่ โอ้พี่ดีเจ ช่วย เด็กนี้ ประกาศให้ดี ที่พรุ่งนี้เจียน ไม่รู้ทำไม เธอจึงหนีไปไม่ ลา ทิ้งให้คงหา คนที่ดีเจ ช่วย ด้วยคำอ้อนวอน ฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนขึ้นมาคืนดิน ช่วยอ่านทุกวัน ไม่นานเธอคงได้ยิน หากกลอนคืนโบยบินไปถึงยุพินว่ามีคนอุ้ยคุณเสน่ห์สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปเข้าบ้านใครเลยนะคะ ผู้กองก็ไม่สบาย เกรงว่าเธอจะเป็นสโตรกนะคะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยคุณหมอก็เตือนนะคะอากาศร้อนกับคนเป็นอัมพาตเนี่ยแล้วโรคภัยไข้เจ็บมันรุมเร้ามันไม่ค่อยโอเคคุณหมอให้ระวังเรื่องสโตรกนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่เสน่ห์ด้วยขอบคุณคุณจิรศักดิ์ด้วยขอบคุณพี่ไก่ ขอบคุณพี่รัตนาพรน้องบ่าวแอ้ ไป ใจ ชายคนเศร้า ช่วยตรู ไว้ที่ดี ขอบคุณมากมายนะคะ มรสุมมากมายเหมือนเข้ามา ทดสอบความแข็งแกร่งของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เปิดเพลงฟังให้อารมณ์ดีเนาะคุณย่าก็สวัสดีคุณเสน่ห์ ไป ใจ ชายคนเศร้า รอคำเช้า ข่าวถามว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดีหรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู พี่น้อยรู้ ไว้ที่ดี เด ขอบคุณมากๆค่ะสู้ๆค่ะทุกคนทุกท่าน 4 วันนี้อยู่ไม่ติดบ้านเลยนะคะ มันมีเรื่องต้องไป
ใช้เดทตอลเท่านั้นที่
มันมีเรื่องต้องทำเนาะ
อ่อนโยนเหมือนของเล่นเด็กปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดทตอล
ไม่ได้ไปทักทายบ้านไหนก็ ต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ
ล้วงความลับครูทัสคลินิก
ก็ดูแลกันไปยาวๆเนาะ
ว่าครูทัสของเราเกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาปี 2550
อีกขึ้นมายืนยันตัวตนสักหน่อย แล้วก็ ขึ้นมา คิดถึงคิดฮอดพี่น้องเนาะแต่ไม่เห็นหน้าเห็นตามันจะคักว่าสันดอกเนาะได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นยกไม้ยกมือใส่กัน มันสุขเหลือเกินมันปลดล็อกเหลือเกิน ร้องไห้นะแต่จะไม่ร้องนาน ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้สาวว่าเธอ รักเธอไป นะ โอ้ต่างประเทศ บอกกันร่างกายว่าอย่างงแงนะอย่าท้อแท้นะร้องได้แต่อย่าร้องนาน คิดอยู่เสมอ เธอ จะทำอย่างไร โอ้ไม่ว่า ไม่ลาหากน้องเต็มใจ พี่เห็นเป็นไง ช่วยคลายให้โล่งสมอง อายุน้อง เอาจริงๆนะ50 กว่า ส่วนตัวพี่นั้น72รักจริงต้องแต่ง ไม่แพงหรอกนะค่าดอง อยากจับอยากต้อง ตัวน้องไม่กลองหรอกนะ ตอนเมียไม่มีทำไมไม่มองพี่น้องหน้าตามสบายนะพี่อยากเป็นเจ้าของพี่ต้องมาจงตีตา จริงๆนะพี่ ว่านี้อยากเป็นภรรยาทำไม ไม่มาโกนา จะมี เมีย ขอบคุณหลายๆจ้าเพราะอะไรใส่ประแจไม่ได้ น้อง เพียง24ส่วนว่านี้50แล้วนะ รักจริงต้องแต่ง ไม่แพงหรอกนะค่าดอง อยากจับอยากต้อง ตัวน้องไม่ลงหรอกนะ ขับขี่ยวดยานอย่างปลอดภัยนะคะพี่เสน่ห์ เมียทำไมไม่มอง อยากเป็นเจ้าของ ที่ต้องมาจองตีตรา จริงๆคนนะ พี่จะมีเมีย ถ้าใครมาช่องสาววรินทร์ขอให้ถูกรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ทุกคนนะคะ ทุกคนคือมาต่อลมหายใจให้สาวานะคะ ในสตอรี่มันมีเรื่องราวมากมายแต่ที่แน่ๆเราดูดีดูแลผู้ป่วยอัมพาตระยะยาว ยาวไปนะคะขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะทุกปลายนิ้วเรียวๆสวยๆงามๆของทุกท่านคือกำลังใจของสาวาเห็นพี่เห็นน้องมา มันเหลือปื้มพี่น้องมันเหลือปลดล็อกให้แม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆอากาศร้อนดื่มน้ำเยอะๆเด้อขอบคุณคนสวยคนหล่อที่มาบ้านสาวา งวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่สาวาเข้ารางวัลที่3 2 ใบแต่ไม่ใช่สาวาถูกนะ สาวาขายและลูกค้าถูกนะคะ ขอบคุณสาว นิดสาวลาวคนสวยสบายดีโดย ผู้บ่าวเปลี่ยนไป ผู้บ่าวเปลี่ยนไป จักเป็นจังไดไอ้บอกคือเก่า ค่ำเช้าเคยโทรมาหา แต่ว่า พักนี้เป็นเงาหรือมีสาว ในใจ ผู้บ่าวเปลี่ยนไปผู้บ่าวเปลี่ยนไป แอบซ่อนผู้ใด เอาไว้ข้างๆว่าไงคุณจิรศักดิ์ขอบคุณสำหรับดอกไม้งามๆถึงไอจะมายืนยันแต่นั้นมันยกมาอ้างผู้บ่าวน้องนางเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป อีกแล้วสิแล้ว มีแววเจ็บใจอีกคนนี่บ่ใจคนมักง่ายลืมหน้า น้องโทรไปก็บ่รับ ผู้บ่าวเปลี่ยนไปผู้บ่าวเปลี่ยนไป สุดแสนอะไร น้ำตาไหลหลั่ง ไอ้ลืมคำมันสัญญา เดือนหน้าจะขอเอวบางไอ้ลืมความหวังผู้บ่าวเปลี่ยนไป ขอบคุณค่ะ สบายดีโดยขอบคุณพี่น้องทั้งฝั่งสปปเด้อค่ะ พี่น้องข่อยเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ทางใดบ่ว่าภาคใต้ภาคเหนือ บ้านใกล้เคียง เนาะพี่น้องทางสปปกับใจใหญ่ใจกว้างเด้ ค่ะใจดีดี เป็นตาหักตาแพง น้องเบาแอ อกหักอีกครั้งเสียแล้ว มีแววกระโบรับสายอายปิดเครื่องตลอดเวลาเหมือนมีใครมา เสียงกะหายพี่น้อง ผู้บ่าวเปลี่ยนไปผู้บ่าวเปลี่ยนไป สุดแสนอะไร น้ำตาไหล หลั่ง ไอ้ลืมคำมันสัญญา เดือนหน้าจะขอเอวบางไอ้ลืมความหวังผู้บ่าวเปลี่ยนไป เดี๋ยวน้องบ่าวแอไปหา วิธีทำขึ้นสเต็มนะ เดี๋ยวก็ร้องเพลงด้วยกัน featuring ด้วยกันระหว่าง เอื้อยฝั่งไทยกับน้องฝั่งลาวว่าจังใด ว่าจังใด พร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมาหลังบ้าน นะ ถ้าเป็นกลางคืนจะไหวไหมพี่ปิดร้านแล้วมันได้ เพื่อนๆขึ้นมาร้อง ปลดล็อก โอเค เอาอีกสักเพลงสองเพลงที่ลำล่าผ้าจากพี่น้องเด้ ได้บ่น้ออันได้บ่ได้ก็สิยิ้มใส่ดอกเด้อ ละสายลมวอยยืนคอยอายและตั้งแต่เช้าจนสายยืนคอยอายอยู่ริมเขื่อนสายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลลงละบเบิดอะไรใจท้อท้อ ยกมือขึ้น เช็ดน้ำตาหนาวแฟนแฟน เอ้ย คนงามเอ้ย เอาพี่น้องแม่นผู้ใดน้อ แนวใดเนาะค่ะ เอาอันเขียนผิดก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ หักกันแพงกันเด้อค่ะเด้อ หักกันแพงกันเด้อจ้า จบเพลงนี้พี่วาจะไปก่อนนะคะขอบคุณผู้มีอุปการคุณทุกท่าน มาเจอน้องยังละเมอไม่มีข่าวข่าวให้เห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสายน้ำสดสารจะเป็นสายคนเด่นจนน้องร้องสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้เจ้าดงแดงอายนั้นไปแท้แค่สาวใหม่เข้ามาเดินควงอกหักแล้วหัวใจน้องขาดเป็นยวงสาวนา ไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปางไอ้ไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปางขอบคุณสาวนิดนะคะสาวนิดคนงามนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะไม่ว่าท่านจะจับอะไรหยิบอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะพี่น้องเด้อกัลยาณมิตรดีๆต่อกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวหักเจ้าทุกคนพี่น้องชาวยูจะรักกันนะมีอะไรก็จะแห่แหนไปซอยกันเด้ บางคนเก็บชั่วโมงบางคนเก็บเหรียญ นู่นนี่นั่นโมเฮาหักกันตัวบ่ถิ่มบ่ปากันเนาะ แล้วจบเพลงนี้พี่วาก็จะลงนะพี่วาจะไปหน้าลาน สุขมื้อนี้มีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ยสุขกับคนมีแต่มวลกับมวลเนาะค่ะ ทุกข์มันก็บ่อยู่กับเฮานานดอก มันมาเยี่ยมมายามมันมาทดสอบความอดทนของเฮา ขัดข้องขัดข้องแนวใดขัดข้องขัดข้องแนวใดหรือพี่ชายยังบ่เฉลย หรือเปล่าคงเลยไม่เคยสายตาสแลน หากเดียวนั่นก็คืออายหากจนสายน้องรอคอยคุณจากเช้าจนบ่ายไปศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี คุณย่าน่ารักที่สุดเลยเต้นก็เก่ง สุดยอดคุณย่าที่สมบูรณ์ผู้บุญบารมี ขอบคุณมากมายนะคะ จบเพลงนี้วาวาจะยุติการไลฟ์ก่อนนะคะเนาะค่ะเนาะ ช่อง YouTube เราก็ อยากทำอย่างน้อยก็ได้พี่ได้น้องเนาะส่วนค้าขายเราก็ต้องดำเนินไปผู้ดีบ่งามค่ะพี่น้องเคิงโซโมงเนาะค่ะ30 นาทีขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านอันเจ็บจะได้ไข่ยามีเด้อพี่น้องเด้ออำลาพาจากไปก่อนไรนี่เนาะค่ะเนาะขันบ่ได้เห็นหน้าก็อย่า
รังแคซ้ำซากใช้เคลียร์
โกรธจะเคลื่อนก็เด้อมัน
Scalp Ceutical Pro
ยากเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ผสานซิลิเนียมซัลไฟด์รังแคดูลดลง 100%ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ยืนหนึ่งทุกบททดสอบ ยืนยันจากห้องวิจัยและผู้ใช้จริง
เคลียร์ Scalp Ceutical Pro